ถ้าเล่นแบบนี้แล้วก็เจ็บตัวแบบนี้อย่าเล่นกันเลยนะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็ไม่ระวัง อันนี้ก็กระโดดเพื่อทำเพื่อ อันนี้ก็จะยิง <laughs> ดันหัวผิดด้าน อันนี้ก็ ตกรถเจ็บมาก อันนี้กระโดดทำตัวดีๆไม่ได้กันหรือไง ชอบเล่นอะไรแผลงๆนะคะ แล้วก็เจ็บตัว อันนี้สงสารมาก หน้าถลายไปกับพื้นเลย อ้าวอันนี้ก็เลี้ยงสิงโต สิงโตเจ้าป่าค่ะ มีแบงมาตวัดทีเดียวล้มเลยนะคะ อันนี้ก็เล่นอะไรกัน โอ้ เจ็บตัว โอ้โห ถ้าเล่นแบบนี้แล้วเจ็บตัวแบบนี้อย่าเล่นนะคะ อยู่เฉยๆดีกว่า อ่ะอ่ะอันนี้ก็นั่งดีๆไม่รู้จักดู เอาอันเนี้ย โอ้โห หลังกระแทก ก้นกระแทกเจ็บมาก นี่ก็ทำอะไรกับเพื่อน โอ้ my god เจ็บจริงๆนะ สงสารมาก โอ้โห อยู่ดีๆ รถก็พุ่งเข้ามาชน โอ้โห เต็มหน้าเลยค่ะ นี่ทำอะไรกัน โอ้